ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กันในช่อง Dark Room นะครับผมวันนี้ก็มาสอนอ่าสอนเปลี่ยนภาษานะครับ เนื่องจากเคยมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมว่าขอให้สอนเปลี่ยนภาษาในเกมนะครับผมว่าทำยังไงนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับผมดูตามอ่าปืนคาที่ผมชี้ให้ดูเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้ทุกคนนะครับผมเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมเข้าไปเลย พอมาที่ตั้งค่านะครับ ถ้าเราไม่สังเกตนะครับ มันจะไม่มีนะครับว่าตั้งค่าตั้งภาษายังไงนะครับ ก็ให้สังเกตตรงด้านขวานะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปนะครับผมทำการสไลด์ขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นคำว่าภาษาขึ้นมานะครับผม ซึ่งมันจาก <coughs> ซึ่งมันแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนนะครับ เวอร์ชันก่อนที่ถ้าเข้าเกมแล้วก็มันจะขึ้นมาให้เราตั้งค่าภาษาเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันจะมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ภาษานะครับผมพอกดเข้ามานะครับ มันจะมีภาษาต่างๆนะครับ ภาษาจีน เอ้ย ภาษาอังกฤษ แล้วก็อีกเยอะครับ หลายภาษาอยู่ โอ้โห จีนก็มีหลายจีนเลยนะครับผม แล้วก็มีภาษาไทยที่ผมตั้งอยู่ตอนนี้นะครับผม ใครที่อ่านภาษาไหนได้หรือว่าถนัดภาษาไหนก็เลือกภาษานั้นไปเลยนะครับ นี่คืออังกฤษนะ แต่ผมก็เก่งแต่ภาษาไทยอ่านเป็นแต่ภาษาไทยก็เลือกแต่ภาษาไทยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ง่ายๆครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็จะสอนเล็กๆน้อยๆพื้นฐานของมือใหม่นะครับที่ควรตั้งค่าอันนู้นอันนี้นะครับผมผมก็จะทำคลิปสอนเป็นอย่างเป็นอย่างไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมไปละครับ